โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ซึมว่ะ พี่คงไม่ได้ไปเมืองนู้นแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เจออะไรหลายๆอย่าง
พี่ปิงคุยกับใครวะน่ะ
อือฮึแกจะไปใช่ไหม
เปล่าไม่พูดเลยเลย
โอเคเรามันเก่า
อะไรของเขาวะน่ะ
กินมันกินข้าวเนี่ย
เกล
ฮะ
ตามเรา ไปหาหลับหานอน
ว่าไงคะ
คืออะไรไม่เชื่อคืออะไร
เรียกแล้วไม่ตอบ
ก็ไปหาหลับ
ใครเรียกหนูอ่ะ
ฮะบ่ายเลยเหรอ
พี่เรียกหนูเหรอ
เกล
ฮะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ว่าไงคะ
ทำอะไรอ่ะ เกียวทำอะไร
ทำดาวดิ
เกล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 พี่มีอะไรจะบอก
ไม่ต้องไม่อยากรู้ ไม่ต้องมาบอก วิเขาทักมาแล้วมีใจหัว
ไม่ใช่เหรอ เกล
คิดถึงหนูละสิ
อยากมีหนมบ้างอ่ะ
เกล ไปมานี่หน่อยไป
ฮะ
อะไร
มา
มันกอดกัน มันกอดกัน มันกอดกันต่อหน้ากูเลย กูได้หนึ่งรูปแล้ว
ไม่ได้ถือโทรศัพท์มันไม่เกี่ยวอ่ะมิ
ไอ้ปิ้งกอดหนุ่มแล้วใส่ชุดแก๊งด้วย แล้วคือได้หนึ่งรูปมาแบ่งกันไหม
699
มาอยู่กับใครเนี่ย
699
อยู่คนเดียวสิ
คือรูป
มาไม่ชวนเพื่อนมาล่ะ
ถ้าสมมติว่า
เดี๋ยวก็ตามกันมา
จริงอะไรเงี้ยมันก็จะ ออก
โอเคค่ะ
อะไรเงี้ยให้ถูกปะล่ะถูกป้า
มามีตังค์เปล่า
820เรื่องเงียบครับ
อ๋อ
ไปหมดเลยเรียกเลย
ไม่มีจะให้เลยลูก
หนูขอหน่อย
ว่าแล้ว
ถ้าการที่
ฟาร์มยังไม่ถึงลีเลย
เอาไปเลยเนี่ยหมดแล้วไปเลย
ตีตู้กุญแจยังไม่ทันอันนี้เลย
เหลือ12 บาทอ่ะดูในทวิต
ขอหน่อยนะแม่ป้า
มาดีกว่าวะ
ตอนจะขออ่ะ
รูปละแสนใช่ไหม
มีมะพร้าวไหม
พี่ก็ได้100,000
เอาอีกนะ
โดน2 ล้าน
โดนปรับ100,000
หนูบ้านหนูเนี่ยมะพร้าว
ไม่ใช่หรอ
ใช่หรอ
ทำไมอ่ะขอไม่ได้หรอ
รูปอะ100,000
ได้
โดนปรับ
แต่ว่ามาต้องคืนหนู10 ลูกนะ
เดี๋ยวป้ารวยเดี๋ยวป้า
ได้เลย
เอางี้
อ๋อ
ว่างไหมล่ะ
เกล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 
ฮะ
เกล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 
ขอออกจากแก๊งครับตังค์หมดแล้ว
ก็คือไอเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีรูปเพื่อนกอดผู้ชายใช่ไหม
เราอยากหายเพื่อนดีกว่า
ไม่หมายถึงไม่หมายถึงอ่ะแล้วทีเนี้ยเพื่อนจะโดนปรับ
ขอ ขอออกจากแก๊ง
100,000 แล้วเราก็จะได้
ครับตังค์เหลือ12 บาท
ค่าถ่ายรูปหมื่น
เออมึงก็เอาไป
หนูคิด
ไปเลยเอาไปหมดเลย
กูไม่ได้ถ่ายแม่มึงถ่ายไอสัตว์กูไม่ได้ถ่ายแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะถ่าย
โอ้โอ้แม่ไม่ทำลูกหรอกมามามาไอเดียอะไรไอเดียอะไรโอ้โอ้โอ้มามามา
เกลลูก
ไอเดียอะไรไอเดียอะไร
ถ้าว่างเมื่อไหร่บอกป้าด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหน
จะยืมไปปีนลูกไปปีนต้นมะพร้าวเก็บอันนี้หน่อยเก็บมะพร้าวหน่อย
หนูเก็บไม่ได้
ไอปี้กลับมา
แม่นับ
แต่นะ
แม่นับ
ได้อยู่แล้วลูกเก็บลูกมะพร้าวให้ป้าหน่อยเห็นไหมว่างๆอ่ะ
มันออก
ปีนให้หน่อย
มันออกวอไปแล้ว
ไม่
น่าของมันต้องกินอ่ะลูก
ไม่
เพื่อป้าลูกทำได้อยู่แล้ว
โอ้
ป้ารอรับอยู่ข้างล่างโอเคไหมลูกขึ้นไปก็หมุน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 แล้วก็ทิ้งลูกลงมาเดี๋ยวป้ารอรับโอเคไหม
หาทำมือมา
แค่นี้ก็ไม่ได้คนเรา
แอบชอบพี่จริง ๆ ด้วยใช่
เฮ้ยตอนนี้จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วค่ะ
มือแป๊บเดี๋ยวป้ามาลูกอย่าลืมนะว่างแล้วบอก
พี่ไม่ชอบหนู
พร้อมกันอีกอะ
บ้างเหรอ
เดี๋ยวป้าปลูกต้นมะพร้าวรอ
ขอตั้งหน่อยได้ไหมครับ
หนูไม่ใช่ลิงนะป้า
โจร
เก่งแล้วครับเก่งที่สุดเลยเก่งมากๆอืม
ความลับที่อยู่นะเมื่อวานอะ
แต่คล้ายอยู่นะ
ร้านกับน้องๆ
พี่เลนนี่ป้าหนู
ป้าอันใหม่เหรอ ป้าอันใหม่เหรอ
ป้า
ป้าอันใหม่ครับป้าอันใหม่
ป้าจำเป็น
อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งจีบกันไม่ใช่เหรอ
หนูเรียกป๊าป๊า
สวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
อ้าว
แล้วแบบยังไงมาไงครับเนี่ย
เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมา
ก็เพิ่งจีบไม่ใช่เหรอครับเมื่อกี้
ใครจีบครับ
เอาคนละคนเหรอ
อันนี้ป้าหนู
อ๋อใช่เหรอครับ สวัสดีครับคุณลุง
คนหนึ่ง
อ๋อ
หลายคนเนาะ
ไม่ใช่
ลูกฉัน
ไม่ใช่ป้าหนูเจอพี่เขาตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าหนูเขาชอบหนู
คุณลุงครับคุณลุงพอดีว่าหนูอะเป็นพี่สาวมิเกลพอจะมีเงินให้หนูติดตัวไหมคะพอดีว่า
พ่อหนูเพิ่งมาพี่
หนูอยากใช้ชีวิต ใช่เหรอ
ป้าหนูเพิ่งเข้าเมืองมา
เฮ้ยมันแบบมีเงินติดตัว5,000ไงผู้เล่นใหม่อ่ะ ก็พี่ขอสัก3,000เนี้ยเกลได้ปะ
ขอร้องเถอะ
ทำพี่ก็ยากจนเหมือนกันว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโกครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่โกอ๋อไม่ใช่สิครับลุงโก
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ลุง จู
พาลูกพาลูกดื้อหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อหนูไม่เคยพาน้องไปไม่ดีครับหนูมีแต่พาน้องไปแบบว่า ทำประโยชน์ครับ
ช่วงนี้คือได้นิสัยจากไหนอะไรมาไม่รู้แปลกๆเยอะเลย
งอน
ใช่เหรอครับนิสัยยังไงเหรอน่าจะไม่ใช่หนูนะ
แปลกไงป้าหนูปกติเนี่ย
เออ อืม ความแปลกของมิเกลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อืม
หนูเป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้หาเงินใช้ได้แต่ว่าตรงนี้หาเงินใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าป้ามีเมื่อไหร่ป้าก็มาให้หนูด้วย
ได้เสมอ
ป้าพูดแล้วนะ
แต่ป้ารวยก่อนนะ
ป้าพูดแล้วนะ
เออป้าพูดแล้วป้าปลูกต้นมะพร้าวรออยู่แล้วป้าไม่โกหก
ไม่เอาหนูไม่
ว่างก็บอก
เอา
ดีเราอยากจะบอกว่าเราไม่นอนอ่ะ
ไม่เอาอะไรอ่ะแล้วจะกินอะไร
ไม่กิน ไม่ต้องจิ้ม
ไปละไปฟาร์มละเจอกันลูก
ป๊าไม่ไปนอนเหรอ
หืม
ป๊าเพิ่งมาเหรอ
มาสักแป๊บหนึ่งละ
ป๊าม้าจะไปพักตอนไหนเนี่ย
ไม่น่านาน
มาง้อสิ
ตี 4:30ไม่เกิน เราอะ
หนู ก็ไม่น่านาน ประมาณป้าแหละเวลาหนูอยู่หนูไปพักประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้นอนดึกนะนี่
หนูต้องรันแก๊งไง
สองชาติภพชาติก่อนหลอดแอบชอบชาตินี้คงจะเป็นเกลสินะ
รันแก๊ง รันหนุ่มมาดิ
อะไรนะ ไม่มีสักคนเลยเนี่ย โสดอยากจะพูดเลยว่าโสด
ไหนขอดูหน่อยโพสต์โสด เอาแบบโสดมากกอไก่ล้านตัวนะ
โสดมาก กอไก่ ล้านตัว เนี่ย
กอไก่ล้านตัวจริง
ป๊าไป
ๆเดี๋ยวหนุ่มก็ขับรถมาหาหรอก
ป๊าไปทำงานอะไร
ขุดเหมือง
ขุดเหมือง
เอาทองแดงคืนลูกไง
โอเคสู้ๆนะมาหนูเป็นกำลังใจให้
มีแค่นี้เหรอ
ฮะ
มีแค่นี้เหรอ สู้เหรอ
เอามาไว้จะได้อะไรอ่ะ ป้าเอาอะไรมาลูกมะพร้าวเหรอ อามา
โอเคอันนี้ถือว่ารู้ใจนะอันนี้ถือว่ารู้ใจนะอันนี้ถือว่าเป็นงาน ป้าไปละ สบายตัวแล้วคราวนี้
48ไปเป็นแรม
คนแล้วผมจะไปเอาC8มาจากไหนพี่
ของเพื่อนเราไงสักคน
ไม่มีเพื่อนครับ
ผมเพิ่งจะลงประเทศมาได้แป๊บเดียวเองยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลย
กูจะไปรู้ไหมล่ะแม่ถามดู
นี่ไงเดินมาน่ะสเปคเลยนะหัวยองยองนั่น
แล้วแต่เหอะ
สเปคใครครับ
หัวยองยองหยิกหยิกเป็นเพื่อนได้เนี่ยคนนี้จริงใจ
เชื้อ
อ๋อ
ใช่ทรงแบบนั้นแหละมันจะจริงใจเนี่ย
ผู้ชาย